สวัสดีครับ พบกับช่อง Re-Up Skill นะครับ วันนี้ก็จะพามาประกอบหุ่นยนต์ที่มีชื่อว่า Smart Car micro:bit นะครับ ก็จะเป็นหุ่นยนต์ของยาบูม แล้วก็วิธีการประกอบนะครับ จะเป็นยังไงนั้นมาดูกันเลยนะครับ สำหรับตัว Smart Car micro:bit นะครับของยาบูม ตัวกล่องก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ สีฟ้าขาว ด้านในนะครับ ก็จะมีอย่างแรกก็คือคู่มือในการติดตั้งตัว Smart Robot นะครับ ก็จะมีบอกรายละเอียดหมดเลยนะครับสำหรับขั้นตอนการติดตั้ง แล้วก็ตัว micro:bit แล้วก็ตัวบอร์ดขยายนะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกอยู่ ต่อมานะครับก็จะเป็นสนามหุ่นยนต์ อันนี้จะเป็นสนามที่เราสามารถ เอามาฝึกในการทำหุ่นยนต์เดินตามเส้นได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมีบทเรียนสำหรับหุ่นยนต์เดินตามเส้นนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นตัวบอร์ดขยาย ตัวนี้จะเป็นบอร์ดขยายสำหรับหุ่นยนต์ Smart Car Robot นะครับ ก็จะใช้ไฟเลี้ยงที่ สามจุดเจ็ด นะครับ สามจุดเจ็ด ถึง หก โวลต์นะครับ แล้วก็สามารถชาร์จได้ ก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นหลักๆก็ตัวช่องเสียบไมโครบิตนะครับ มีปุ่มสวิตช์ on off นะแล้วก็จะมีตัว traction นะครับ เซนเซอร์ traction ตัวเซนเซอร์สำหรับหลบหลีกนะครับ แล้วก็มี แอล อี ดี ที่สำคัญก็จะมีตัวต่อ servo นะครับ สามช่องด้วย แล้วก็ตัวช่องนะครับสำหรับต่อเซนเซอร์อัลตราโซนิกนะครับ ต่อมาด้านในก็จะมีชุดอัลตราโซนิกนะครับ ก็จะเป็นอัลตราโซนิกของดาบูม จะเป็นแนวตั้งนะครับ ต่อมาก็จะเป็นมอเตอร์กระแสตรงนะครับ ก็จะเป็นมอเตอร์แบบ เอ็น ยี่สิบ นะครับ แล้วก็มีล้ออิสระ แล้วก็ตัวล็อกมอเตอร์ แล้วก็มีสายไมโคร ยู เอส บี สำหรับเชื่อมต่อกับไมโครบิตได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไขควงนะครับที่แถมมาให้ แล้วก็มีชุดแบตเตอรี่นะครับ เป็นแบตเตอรี่ขนาดเล็ก ก็ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์ แล้วก็ สี่ร้อย มิลลิแอมป์นะครับ เป็นตัวเล็ก แล้วก็มีกาวติดนะครับ ตัวนี้สำหรับติดไว้กับหุ่นยนต์นะครับ แล้วก็จะมีสองล้อตัวนี้ แล้วก็มีรีโมทอินฟราเรดนะครับ สามารถใช้บังคับหุ่นยนต์ได้ ตัวนี้น่าจะมี ฐานมาให้นะครับ เราก็ดึงตัวนี้ออกได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นนะครับติดตั้งตามคู่มือที่มีอยู่นะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับเราดูที่คู่มือนะครับ คู่มือจะ ให้เราติดตั้งตัวมอเตอร์ก่อน เราก็จะ เริ่มนะครับก็คือเอาตัวมอเตอร์นะครับ มาติดตั้ง ก็จะเป็น มอเตอร์สองตัวแบบนี้ เราจะติดตั้งตัว มอเตอร์เข้ากับตัวล็อกก่อน นะครับซึ่งวิธีติดตั้งเนี่ยก็จะมีหลายแบบนะครับ ตัว มอเตอร์นะครับก็จะมีตัวล็อก ตัวล็อกก็จะมีแบบนี้นะครับ แล้วก็ ติดตั้งเข้าไปที่แผ่นฐานตัวบอร์ดนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งตัวมอเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเสียบสาย เชื่อมต่อของมอเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะมีสลัก นะครับเราต้องใส่ให้ถูกฝั่งนะครับ นี่คือติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะติดตั้งตัว ล้อนะครับ จากนั้นเราจะติดตั้งล้ออิสระตัวนี้ ตอนนี้เราก็ติดตั้งตัวล้ออิสระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการติดตั้งตัว ชุด เซ็นเซอร์อัลตราโซนิกนะครับ อันดับแรกเราจะต้อง ติดตั้งตัว เสารอง อัลตราโซนิกก่อน ตัวเสารองก็จะมีทั้งหมดสี่ตัวด้วยกัน ต่อมาเราก็จะเสียบสายตัวเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกนะครับ ตอนนี้เราติดตั้งตัว Ultrasonic เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการติดตั้งตัวแบตเตอรี่ลิเธียม ซึ่งตัวแบตเตอรี่ก็จะมีขนาดเล็กนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวแผ่นกาวสองหน้านะครับ ที่เราจะใช้ติดกับตัวหุ่นยนต์ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับพอเราติดตั้งตัวแบตเตอรี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะติดตั้งสายที่จุดจ่ายไฟนะครับ ตอนนี้เราติดตั้งหุ่นยนต์ไมโครบิตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เราจะมาเช็คกันดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะมีตัวแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มอเตอร์ แล้วก็ตัวอัลตราโซนิกนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราสามารถเช็คดูนะครับ ด้วยการกดปุ่ม on off นะครับ ตรงนี้ก็ไปที่ตำแหน่ง on นะครับ หุ่นยนต์ก็จะมีไฟขึ้นมาแบบนี้นะครับ แต่ตอนนี้เราต้องนำไมโครบิตนะครับมาเชื่อมต่อก่อน โดยการเชื่อมต่อไมโครบิตนะครับ จะต้องให้ตัวไมโครบิตเนี่ยแผง แอล อี ดี ของไมโครบิตนะครับ อยู่ด้านหน้าแบบนี้นะครับตอนนี้หุ่นยนต์เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พร้อมที่จะเขียนโปรแกรมควบคุมต่อไปนะครับสำหรับตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการเขียนโปรแกรมแรกเพื่อควบคุมตัวหุ่นยนต์ Smart Car micro:bit robot นะครับ จะเป็นยังไงนั้น อย่าลืมติดตามชมที่ช่อง Re-Upskill นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Upskill ของคุณทุกวันได้ที่นี่ที่ Re-upskill.